ให้เสียงภาษาไทยโดยบอสเซน
ลาดตระเวนเสร็จสิ้น ไม่มีร่องรอยของพี่สาวจากศาลเจ้าในระยะสามไมล์ ฮ่าได้เวลานอนแล้ว วันที่ลมดี คือโอกาสทองสำหรับการหลบหนี Sayu แห่งชิมาชิบัน พร้อมรับใช้ เฮีย ย่า ไปดีกว่า ออกมาได้แล้ว ว้า ขอไปนอนต่อได้ไหม